สวยงามสวยงามเนาะ สวยงามมากเลย พระปฐมเจดีย์จำลองนะคะ ที่สวนพุทธมณฑลค่ะ ตอนนี้เราอยู่พุทธมณฑลจังหวัดนครพาเพื่อนๆไปดูไปดูลูกอะไรนะคะ เนี่ย เพื่อนๆบ้านเพื่อนๆเรียกลูกอะไรคะนี่ นี่เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ มองไกลๆนึกว่ามะม่วงดกๆ มีเยอะเลยค่ะ ทนค่ะ พุทธมณฑลเนี่ยพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ บรรยากาศธรรมชาติแบบสดชื่นสดชื่นนะคะ เต็มต้นเลย ดูสวยเนาะเพื่อนๆเนาะ บ้านเพื่อนๆเรียกลูกอะไรเนาะคะ ลูกลูกเขาหล่นลงมากับ โอเคนะคะทุกคน มองไกลๆนึกว่ามะม่วงดกๆ มีเยอะเลยค่ะ นครปฐมค่ะ สวยไหมคะทุกคน องค์พระปฐมเจดีย์ องค์พระปฐมเจดีย์จำลองค่ะ ที่พุทธมณฑลเยอะเลยนะ บรรยากาศร่มรื่น บรรยากาศร่มรื่นแล้วก็สด ลูกอะไรคะนี่ สวยเนาะ เต็มต้นเลยดูดกดก ดูฝั่งนู้นนะคะน่ะ ผลดกมากเลย มองไกลๆนึกว่ามะม่วง มองไกลๆนึกว่ามะม่วงดูสิคะ พาเพื่อนๆไปดูไปดูลูกอะไรนะคะ เนี่ย เพื่อนๆบ้านเพื่อนๆเรียกลูกอะไรคะนี่ นี่เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ พื้นเยอะเลยนะ บรรยากาศร่มรื่น บรรยากาศร่มรื่นแล้วก็สดชื่นนะคะ เป็นลูกกลมๆอ่ะที่มันจะมียางอะค่ะทุกคน มันจะมียางเดี๋ยวเจนจะพาไปดูนะคะ โอเคนะคะทุกคน ฝั่งนู้นก็เป็นน้ำตกด้วย ฝั่งนู้นเป็นน้ำตก มีดอกไม้สวยๆมาให้เพื่อนๆชม เดี๋ยวจะผลดกมากเลย มองไกลๆนึกว่ามะม่วง มองไกลๆนึกว่ามะม่วงดูสิคะ สวยงาม เนี่ยค่ะ ลูกใหญ่มากเลย ลูกอะไรเนาะ เนาะลูกอะไรอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่ตรงที่ พระปฐมเจดีย์จำลองนะคะ เห็นไหมคะทุกคนสวยไหม ดูใกล้ๆค่ะทุกคน ว้าว ดกจังเลย ลมแรงลมแรง ลมเพื่อน ที่สวนพุทธมณฑลค่ะ มีดอกไม้สวยๆด้วยนะคะทุกคนนี่ มีดอกไม้สวยๆด้วย แรงเย็นสดชื่นค่ะ นู่นอ่ะ ต้นนู้นก็ดก มีแต่ต้นดกๆค่ะทุกคน เต็มต้นเลย ทนค่ะ พุทธมณฑลนี่พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ บรรยากาศธรรมชาติแบบสดชื่นสดชื่นนะคะ บรรยากาศมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะเก็บมาให้เพื่อนๆดูนะคะ โอเคนะคะทุกคน ฝั่งนู้นก็เป็นน้ำตกด้วย ฝั่งนู้นเป็นน้ำตก มีดอกไม้สวยๆมาให้เพื่อนๆชม โอเคนะคะทุกคน ลูกเขาเต็มต้นเลย ผลของเขาดกมากเลยเนาะ ต้นอะไรเนาะเพื่อนๆเขา นี่คือผลของเขาค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่ตรงที่ พระปฐมเจดีย์จำลองนะคะ เห็นไหมคะทุกคนสวยไหม ชื่นมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะเก็บมาให้เพื่อนๆดูนะคะเพื่อน ที่สวนพุทธมณฑลค่ะ มีดอกไม้สวยๆด้วยนะคะทุกคนนี่ มีดอกไม้สวยๆด้วย ผลดกมากเลย มองไกลๆนึกว่ามะม่วง มองไกลๆนึกว่ามะม่วงดูสิคะ ลูกเขาเต็มต้นเลย ผลของเขาดกมากเลยเนาะ ต้นอะไรเนาะเพื่อนๆมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะเก็บมาให้เพื่อนๆดูนะคะเพื่อน ที่สวนพุทธมณฑลค่ะ มีดอกไม้สวยๆด้วยนะคะทุกคนนี่ มีดอกไม้สวยๆด้วย ลูกอะไรคะนี่ สวยเนาะ เต็มต้นเลยดูดกดก ดูฝั่งนู้นนะคะน่ะ ดูสิ ดกๆเลย เต็มต้นเลย มาดูใกล้ๆ มองไกลๆนึกว่ามะม่วงดกๆ มีเยอะเลยค่ะ มองไกลๆนึกว่ามะม่วงเนาะ ดูสิคะ ลูกเขาลูกเขาลูกใหญ่เนาะเพื่อนๆเนาะลูกใหญ่แล้วก็ลูกดก ว้าวดูสิ เต็มต้นเลย อ๋อดกมากเลยอ่ะ ฝั่งนู้นก็ดก ดูสิคะดกๆเต็มต้นเลย ดูลูกเขาดกมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะผลของอากาศดีนะคะทุกคน พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศสดชื่นสดชื่น สวยงามจังเลย เดี๋ยวพาเพื่อนๆชมใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูใกล้ๆค่ะ ดูสิคะ ว้าว สวยงามสวยงาม ลูกใหญ่ๆสวยงามจังเลย ชื่นมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะเก็บมาให้เพื่อนๆดูนะคะ สวยงามสวยงามเนาะ สวยงามมากเลย พระปฐมเจดีย์จำลองนะคะ ที่สวนพุทธมณฑลค่ะ ตอนนี้เราอยู่พุทธมณฑลจังหวัดนครสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่ตรงที่พระปฐมเจดีย์จำลองนะคะ เห็นไหมคะทุกคนสวยไหม เนี่ยค่ะ ลูกใหญ่มากเลย ลูกอะไรเนาะ เนาะลูกอะไรอ่ะ ลูกอีหยังเนาะเพื่อนๆนี่ค่ะ เห็นไหมคะทุกคน ลูกอะไรคะนี่ เต็มต้นเลย อากาศดีนะคะทุกคน พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศสดชื่นสดชื่น ที่สวนพุทธมณฑลค่ะ มีดอกไม้สวยๆด้วยนะคะทุกคนนี่ มีดอกไม้สวยๆด้วย นครปฐมค่ะ สวยไหมคะทุกคน องค์พระปฐมเจดีย์ องค์พระปฐมเจดีย์จำลองค่ะ ที่พุทธมณฑลเยอะเลยนะ เต็มไปหมดเลย บรรยากาศร่มรื่น บรรยากาศร่มรื่นแล้วก็สด ดูใกล้ๆค่ะทุกคน ว้าว ดกจังเลยลมแรงลมแรง ลม เต็มต้นเลย นครปฐมค่ะ สวยไหมคะทุกคน องค์พระปฐมเจดีย์ องค์พระปฐมเจดีย์จำลองค่ะ ที่พุทธมณฑล ใครๆทราบบอกเจนทีสิคะ ดูต้นเขาอยู่บนต้นเขา ว้าวเพื่อน ที่สวนพุทธมณฑลค่ะ มีดอกไม้สวยๆด้วยนะคะทุกคนนี่ มีดอกไม้สวยๆด้วย ใครๆทราบบอกเจนทีสิคะ ดูต้นเขาอยู่บนต้นเขา ว้าว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่ตรงที่ ปฐมเจดีย์จำลองนะคะ เห็นไหมคะทุกคนสวยไหม มองไกลๆนึกว่ามะม่วงเนาะ ดูสิคะ ลูกเขาลูกเขาลูกใหญ่เนาะเพื่อนๆเนาะลูกใหญ่แล้วก็ลูกดก พาเพื่อนๆไปดูไปดูลูกอะไรนะคะ เนี่ย เพื่อนๆบ้านเพื่อนๆเรียกลูกอะไรคะนี่ นี่ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ลูกอะไรคะนี่ สวยเนาะ เต็มต้นเลยดูดกดก ดูฝั่งนู้นนะคะน่ะ ดูสิ ดกๆเลยเต็ม